ให้กินเลยอยู่เนี่ย
ให้ไม่ให้
โอ้
ให้เลยไม่ให้ถ้าไม่ให้ลุงไม่ซื้อของไม่กินแล้ว
ไม่
ไป ไปเลยเต็มไม่ต้องไปเลย
ใช้ตัวนี้แหละ
ต้องไปเลย ต้องไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดูไอ้บ๊อบบี้ดิหน้าจอโทรศัพท์อยู่ เอามายัง
อร่อย
เฮ้ยมึงชูให้มันน้อย
บ่ได้ไป ที่เราอยู่นี่
เดี๋ยวเมื่อกี้มันตีนี้ได้แล้ว
เดียว
ออกเส้น เฮ้ยชนะเอาคนละห้าพันไปเลยเพราะกูเล่น สี่ลอง ห้าสี่ลองแปดพัน จังหวะ
สี่สี่ สี่สี่
เออ เนี่ยยกนี้ดิ
ยกประมาณนี้แหละกำลังสวย
ห้าสี่รองอ่ะ ถ้ามันห้า โอ้มันยกเนี่ย
มึงชูให้มันหน่อย
มันไหลมันยกแล้วมันไหลไง
ห้าสี่
ไม่รู้ว่าใครเป็น ได้รถเกี่ยวแล้ว ห่างนะ
ห้าเจ็ด
โอ้โหลูกนี้
ลอยรอเลย
เจ็ดห้าครับ
เฮ้ยแชมป์มึง
เจ็ดห้า โอ้ยแต่ครับ
เตะเหมือนกันเตะเหมือนกัน
แปดห้า
มึงมั่นใจมึงไม่เล่นนะ เฮ้ย อ๋อโอเค
ติด
ตายเกือบตายเกือบตายมึงเมื่อกี้เกือบ
อย่าแล้วแล้วแต่หัวก้อยแล้ว
เก้าห้าครับ
เออ โอ้ยโน่เหี้ย เป็นไหมล่ะ
อะไรนะสไตล์สไตล์
ตายไอ้เหี้ย
อ่า
ไม่นับไม่ขอ
พอ
ก่อนมึงเตะให้ชนะไอ้เหี้ย
เก้าห้า
โอ้ยโน่ ยื่นขากันแปลกๆหน่อย
ห้าเก้า
เอาอีกแล้ว
เอาแล้วครับ หกเก้า
มันตียาวอ่ะตียาวโดนเออ มันตียาวก็โดนเกือบทุกว่าหยอดนั่นหยอดข้างหยอดข้างมาตรงนั้น
เก้าหก
ยาวแล้วลูกนี้
เอาติด
เออ เออ แปะแปะข้ามแปะข้ามได้ไปดู สูง เออเรียบร้อยเออ
สิบหก
มันมันไม่มั่นใจนี่
เอาติด
โอ้ยเนาะ
หกสิบ
กินเรื่อยนะ
ติดแล้ว เจ็ดสิบครับ แปดสิบครับ สิบแปด
ร้อนแล้ว
ล้น
แต้มมา
เอ้ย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 
มารยาทงามมากไอ้นี่
สิบเอ็ดแปดครับเต็มเดียวเกมเกมไม่เกม ติดเขียว
หายความกังวล คนเคาะคนโชว์คนโลกคนไทยเฉลียดจังไร
ได้แล้วเนาะ